สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาสูตร ใหม่เด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวมาให้ลุ้นมาให้ชมมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ สิบสี่ งวดนะครับ สิบสี่ งวดหลุดไปสองงวดนะครับ สูตรสูตรนี้นะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้มาทั้งหลัก บนและก็ล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่เน้น ล่างมากกว่าบนนะครับ สูตรนี้นะครับ เน้นล่างมากกว่าบนนะครับ ส่วนมากก็ติดบนด้วยนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ติดบนด้วยนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาติดบนทั้งสองตัวเลยครับ สามตัวด้วยนะครับ เห็นไหมครับห้าหกสามใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ สามตัวบนนะครับห้าหกสามติดสามตัวด้วยนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับสองตัวล่างนะครับ ก็จะเน้นอยู่ที่ สูตรล่างนะครับ เห็นไหมครับ สูตรใหม่เด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็มาลองมาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาไม่อยากพูดมากนะครับ ลุ้นกันเลยครับว่าสถิติเขา เริ่มเข้ามาตั้งแต่เก้าสี่นะครับสองตัวล่างนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วเก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับ ก็ผลก็ออกที่เก้าสี่ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ถัดมานะครับได้ห้าหกสองสามผลก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้แปดเก้าห้าหกผลก็ออกอยู่ที่ห้าเก้างวดนี้มาสองตัวนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ สามครับ ถัดมาก็ได้ศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ถัดมาได้หนึ่งสองแปดเก้านะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ ถัดมาได้สองสามเก้าศูนย์ผลก็ออกที่สามแปดนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ ถัดมาได้เก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับ ผลก็ออกที่หกหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้สองสามเก้าศูนย์ผลก็ออกอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ แล้วก็ถัดมาได้สองสามเก้าศูนย์ผลก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งงวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชม ไม่มีห้าแล้วก็ไม่มีหนึ่งนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ แล้วถัดมานะครับได้สองสามเก้าศูนย์นะครับงวดนี้มาสองตัวเลยนะครับ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับเห็นครับ ผลก็ออกอยู่ที่สองสามใช่ไหมครับ แล้วถัดมาได้สี่ห้าหนึ่งสองนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งงวดนี้ก็มาสองตัวนะครับ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้สองสามเก้าศูนย์ผลก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์เลขศูนย์ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมางวดที่สิบสามก็ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแปดเก้านะครับ โทษครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับงวดนี้หลุดเลยนะครับ หลุดกระจุยเลยครับ ไม่มีเลขห้าแล้วก็ไม่มีเลขสี่ ก็หลุดไปนะครับ แล้วงวดที่สิบสี่ก็ผ่านมานี้นะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอะไรนะครับสามสองใช่ไหมครับ ก็มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยนะครับภายในงวดนี้นะครับมาสองตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ ครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ สิบสี่นะครับ บนก็มาด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับผลก็ออกอยู่ที่ห้าหกสามใช่ไหมครับ สี่ตัวนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาครบเลยนะครับมาครบบนครบล่างเลยนะครับนะครับ บนก็ออกสามสองที่ผ่านมา บนก็ออกอยู่ที่ห้าหกสามใช่ไหมครับแล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ งวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่สิบห้านะครับ งวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ลุ้นกันต่อครับว่าสูตรนี้จะเดินเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับเป็นงวดที่สิบห้านะครับ งวดที่ผ่านมามาครบบนครบล่างเลยนะครับ งวดที่ผ่านมา มาครบบนครบล่างเลยนะครับเห็นไหมครับ ห้าหกสามแล้วก็ผลก็ออกสองสามล่างเห็นไหมครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะครับ จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวมาทั้งบนและล่างนะครับแต่เน้นย้ำ สองตัวล่างนะครับสูตรนี้นะครับเน้นย้ำสองตัวล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบสี่นะครับ นะครับ งวดที่สิบห้าจะได้ตัวไหนกันมามาลุ้นเลยครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ผลสองตัวล่างบานก็ออกเลยนะครับสามสองผมเอาสามสองนี่มาตั้งเลยนะครับ สาม แล้วก็สองนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ <coughs> ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะมาคิดคำนวณให้ครับ ครับ หมึกก็หมดแล้วนะครับหมึกก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่นะครับ <coughs> มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลาพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลากันนะครับ สองบวกหนึ่งก็ได้สามครับได้สามนะครับลงท้ายด้วยเลขสามเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับสาม สามบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้สี่นะครับ สี่บวกหกคงที่ก็จะได้ศูนย์นะครับ สี่บวกหกก็จะได้สิบก็คือเลขศูนย์เป็นหลักหน่วยก็เอามานะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ศูนย์บวก หนึ่ง ก็จะได้หนึ่งนะครับ ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่มานี้นะครับสาม สี่ สามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับสามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ วันที่ผ่านมาสามสองออกสามสองนะครับ ก็มาเข้า สองตัวนี้นะครับ ครับ เออหมึกหายหมดละ เดี๋ยว คลิปหน้า มาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็จะได้เห็นหมึกสวยๆนะครับงวดนี้หมึกหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือสักด้ามเลยครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ หมึกสีแดงหมดแล้วพอดีก็ไม่ชัดด้วยนะครับ เห็นไม่ชัด เดี๋ยวคลิปหน้า ต้องเห็นชัดแน่ครับ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อนครับ ก็ได้เด่นแล้วนะครับสามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ครับ สาม สี่ ศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า ท่านไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับถ้าท่านมีตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งลองมาประกบดูนะครับ มาประกบดูนะครับจับคู่ชุดเลยนะครับ มีโอกาสสูงครับต้องมา ต้องเห็นตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ สามารถมาทั้งบนด้วยนะครับ ขึ้นบนด้วยล่างด้วยนะครับ สูตรนี้ก็เน้นย้ำอยู่ที่สองตัวล่างนะครับ บางทีก็ติดบนตัวหนึ่งสองตัวก็มี บางทีก็สามตัวเหมือนงวดที่ผ่านมาใช่ไหมครับออกห้าหกสามนะครับ แล้วก็ผลสองตัวล่างก็ออกสามสองใช่ไหมครับ สี่ตัวนี้มาครบบนครบล่างเลยนะครับแล้วสี่ตัวนี้งวดที่สิบห้า จะมีโอกาสมาครบบนครบล่างด้วยหรือเปล่านะครับ ครับ อย่างไรก็จะเห็นตัวใดตัวหนึ่งมาที่ สองตัวล่างนะครับระหว่าง สี่ตัวนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับอื่นใดก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้มีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านไหนได้กดติดตามก็ขอให้ โชคดีเหมือนกันนะครับโชคดีตลอดไปนะครับขอให้ถูกรางวัลนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ